สวัสดียามสายๆค่ะ แปดโมงห้านาทีค่ะ วันนี้ก็อากาศครึ้มดีค่ะ ชอบค่ะ ได้บรรยากาศ ก็ทำไปพักไปค่ะ จิบกาแฟไป ผ้าหยุดละ เดี๋ยวก็ ตากผ้า กวาดบ้าน คงทำอาหารก่อนอะ เดี๋ยวเห็ดมา เดี๋ยวน้องเคยเอาเห็ดมาส่ง สบายสบาย ชื่นใจค่ะ กาแฟ <laughs> ตอนนี้ก็อะไรอะไรก็โผล่มาหน่อยแล้วค่ะ นั่นก็โผล่มา สัก ยังไม่ถึงคืบค่ะ สงสัยคงเป็นข่าค่ะ ข่าแดงค่ะ ก็มีหลายอย่างค่ะ มอลเบอรี่ แล้วก็ คะน้าไชยา ผักบุ้ง โอ้ อะไรก็ต่ออะไร ออกมาก็ชื่นใจค่ะ <laughs> ความสุขของคนแก่ ของเรา <laughs> ใครจะบ่นจะว่าอะไรเราเราไม่สน <laughs> แก่แล้วมาบ่นให้กันทำไมเนาะ ใครชอบอะไรก็ทำไป <sighs> กาแฟค่ะเพื่อนๆ Coffee ปังขอน ตอนนี้ก็มีเพื่อนบราซิลเข้ามาอีกหลายคนค่ะ ก็จะมาตามสายของแม่ แม่ของน้องพลที่อยู่บราซิล <laughs> แม่โฮสค่ะ ไปพักไปไปอยู่กับเขาปีหนึ่งนะ ก็เป็นแม่เป็นลูกกัน มีพี่ชาย <laughs> น้องพลเขาเป็นคนน่ารัก ทำฟันไม่เสร็จไปอยู่ทางโน้นแม่เขาก็ออกเงินให้นี่ <laughs> ทำฟันให้เสร็จ น่าสงสาร ก็บอกให้มาริโอมาละ มาก็เอา เอาเอ่ออะไรอะใบประกาศใบสำคัญอะไรที่มี เผื่อจะอยู่ยาว เผื่อชอบลงเมืองไทย เผื่อหลงเมืองไทยไม่อยากกลับ ก็อยู่นี่ก็ได้ <laughs> เสื้อนี่หลายปีแล้วค่ะ ตั้งแต่ไปเชียงคาน ใส่ไปใส่มาพอหน้าร้อนมาก็ตัดหมดอะค่ะ หน้าร้อนมาแขน <laughs> ตัดหมด แล้วก็ซื้อใหม่ <laughs> โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ วันนี้ก็เนี่ยค่ะ ไม่ได้อยู่เสียสองสามวัน หลบฝนหลบลมไม่เห็นมาสักที <laughs> สวัสดีค่ะ